แล้วแต่พ่อครัวโอ้มันดีครับดีพี่น้องพ่อครัวเพิ่นเอามันลงซะก่อน
มันหนูได้นี่
มันหนูเอามันลงซะก่อนโอ้ยควรผู้ให้ ควรผู้หนีผู้ดีควรใส่คือว่าอั่นละ เนาะพ่อครัวเพิ่นปรุงเลยครับ กะเพราก็ใส่ลงไปแล้วล่ะครับพี่น้องกะเพราใส่ลงไปแล้วนะ
สั่งตัวนี้เนี่ย บ่ได้ขัวใส่ไรผักเด้
ปรุงเด็ดว่าหันนี่ใส่แต่กะเพราอย่างเดียวผักหอมบ่ได้ใส่มาพี่น้องพี่น้องมาอยู่มากินน้ำกันครับผม แกงคั่วหนูนาหรืออีหยังนี่ละสูตรเด็ดรสเด็ดรสแซ่บ เมนูคั่วหนูครับผมนี่ครับผม เอาน้ำมันใส่แล้วครับ
ขัวลาวขัวไทยขัวไทย
เอาน้ำมันลงใส่อันดับแรกเลยเครื่องลงไป คั่วหนู คั่วหรือผัดหรอกครับพี่น้อง <laughs> เมนู
ขัวไทยขัวไทยผัดลาว
ตำ
ขัวไทยผัดลาว
ตำเครื่องตำกระเทียมตำบักพริก หัวสิงไข่เอา
พื้นบ้าน ตามพื้นบ้านเขานี่ละ
ใส่อัน ผัดใส่น้ำมันเลยครับบัด คัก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 พี่น้อง
แกงบ่แดงเนี่ยที่ก่อน พริกแกงไง ฮะ
เอารวดว่าจะเป็นพริกแกง
มันคือเป็นพริกแกงก็พริกแกงเขมรเถอะ
<laughs>
มันเหลือง
ธรรมดาต้องเป็นพริกแกงแดงเนาะ
มันแดงแล้วมันสีแดงพริกแกงเผ็ดนี่มันพริกแกงเผ็ดเด่น
โอ้หอมดิ หอมดิบัดนี่ หอมหอมพี่น้องหอม หอมเครื่องครับหอมเครื่องแล้ว
ถ้าน้ำปลาแดงก็ว่านี่
พริกแกงเติมลงไปอีก
โอ้
โอ้ควร
แกงอย่างน้ำวัน
เมนูเด็ดเมนูเด็ด
ไม่ใช่หลายดอกนะ
ผัดเผ็ดหนูนาหรือจักแม่นหยังล่ะ <laughs> จักว่าเอื้อนว่าหยัง
ใช่ล่ะ
หนูนาหนูนา
ว่าที่เรียกสมมันมันใส่ก่อน
เอาลงรอดหรือจังไหน
ว่าสมมันมันใส่ก่อนนะ
แล้วแต่พ่อครัวดอกเด้อ แล้วแต่พ่อครัวโอ้มันดีครับดีพี่น้อง พ่อครัวเพิ่นเอามันลงซะก่อน
สมมันหนูได้นี่
มันหนูเอามันลงซะก่อน
มันออกฤทธิ์นะ
หนูมันครับพี่น้องช่วงหนูมันครับ โอ้ยโอ้ยควรผู้ให้ ควรผู้หนีผู้ดีควรใส่คือว่าอั่นละ เนาะพ่อครัวเพิ่นปรุงเลยครับ
ปรุงเครื่องเขาก่อน คั่วเครื่องเขาก่อนเนาะ
คั่วให้สุกซะก่อนบ่บัด
โอ้ยคนแล้วมันคั่วเครื่องเขาก่อน
โอ้
มันผัดกะเพราเด้มันผัดกะเพราเด้บ่ได้กูเรียกเอารถ
โอเคโอเค <laughs> อันนี้เฮ็ดจังไดคั่นเอื้อนว่าอีหยังคั่น จักแม่นหยังล่ะติ จักว่าเอื้อนว่าหยังดอกติ เอา
เขาเอิ้นขัวหนูนั่นล่ะ
โอ้โห เอื้อนหยังกะท่าเบิ่งไปนำกันนี่ล่ะพี่น้อง
ขัวไทยขัวไทยออมลาว
อ้าย โอ้อ้ายเพิ่นเฮ็ดครับอ้ายเพิ่นเฮ็ดพ่อครัวเพิ่นเป็นพ่อครัวรสฝีมือรสเด็ด
พอเพิ่นผัดกะเพรามันกูเรียกเอารถแล้ว
<laughs> ได้หนูมาก็เอามาให้อ้ายเพิ่นนี่ล่ะเฮ็ดสู่กินพี่น้องคิดฮอดคิดถึงเพิ่น มาหากินนำกัน มีแนวแก้ขาวนำอยู่ดอกครับพี่น้อง ก็สิเห็นอยู่ดอก วับวับแวมแวมบางหันนี่
เอาลูกโดด เอาลูกโดดใส่จังหน่อยเนาะเอาลูกโดดใส่
นี่ <laughs> เอาจัดไปลูกโดดใส่พร้อมบาดนี้โอ้ คัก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  ผักก็หาเก็บเอาอยู่น้ำหัวน้ำสวนล้อนี่เลยครับพี่น้องผักก็ได้ นี่อยู่น้ำหัวน้ำสวนหมู่นี่ล่ะ พื้นที่ก็เป็นอยู่ทงอยู่ทาอยู่เฮียนเพิ่นออกมาอยู่ทงครับนี่บรรยากาศกองเฟียงกองฟาง โอ้เห็นบ่พี่น้อง เฮียนซานบ้านซองเถียงนาหม่องอยู่หม่องเซา บรรยากาศครับบรรยากาศ รับชมบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทา มักแต่เถียงนานี่แหละครับพี่น้องเป็นสมัยโบราณแต่โดนแล้วเด้ครับนี่ นี่สมัยโบราณเลยนี่เถียงนานี่ สมัยเก่าสมัยแก่ตะกี้เลยนี่โอ้แต่หลายสิบปีแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่40-50 ปีแล้วล่ะถามมันเจ้าของเพิ่นเบิ่ง
แหลน นั่นแหลนน้อยโยนอันนี้มันกินได้ก่อน
ฮะ
แหลน
ใช่ล่ะ
นั่นแหลนน้อยไปเอา
ห้วยบ่แม่นไม้แล้วบ่คั่วหนูเฮา
จับโค้งไก่มันกินน้องหัน
เอาตรวจจาดลงไปใบบักกรูดไปเก็บมาบางหันนี่ครับพี่น้อง <laughs> ใบบักกรูดก็แห้งๆจังซี่เลยนี่
บ่แห้งจังได้ไฟใหม่มัน
<laughs> เอาจังเลยเอาจังเลยหอมคือเก่าแม่นวะเออ โอ้หอมคักเด้พี่น้องหอมคักหอมคัก บ่อยาก เว้าอยากว่าเลยเรื่องหอมเป็นตาแซ่บอีหลี โอ้ หอมขึ้นเลยบัดนี้ เอาใส่อิหยังลงไปแล้วว่าหั่นนี่
ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไปครับพี่น้องว่าหั่นนี่ใส่เกลือ อันนี้แม่นหยังผงนัวบ่นี่
ผงนัวน้ำตาลนั่นละ
ผงนัวเหยาะลงไป
อ้าว
ห่วยโอ้ คักแน่แถวผงนัวเฮีย <laughs> มือคนบ่ผงนัวแม่
ใส่ละกัน
เอ้ยเมนูเด็ดเมนูเด็ดคั่วหนูนา
เหนียวแก้เบาหวานบานนี่ เหนียวแก้เบาหวาน้
โอ ใส่น้ำตาลลงนิดหน่อยผู้ใดมักหวาน เอาใส่ลงไปน้ำตาลนิดหน่อย แล้วแต่มักเด้อพี่น้องแล้วแต่มักปรุงได้ตามใจชอบ โอ้ยสีสัน หอมแห้งครับหอมแห้งเนี่ยนี่หอม หอมเป็นตาแซ่บอีหลี ผมถือกินแล้วนี่ เอาคนลงไป
แกงบ่แดงเนาะ
แม่นธรรมดาที่เป็น
ใบมะกรูดก็บ่เขียวเอา
ว่าใบเรือใบมะกรูดกับบ่เขียวอีกเอาไปตามกระยำนี่แหละ
ไฟใหม่
ตามอยู่ตามมีเขานี่แหละ
อยู่ทงเนาะอยู่ทง
<laughs> แซ่บคือเก่าอยู่ทงอยู่ทาครับ อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นะ ฮอดอ้ายชายเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นครับหนูที่ผมไปดักไปห่างไว้นั่นแหละ เอามาหาเพิ่นเฮ็ดกินนำกัน พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เอาไอ้ชายเพิ่นเฮ็ดสู่กินเพิ่นสิไปจังใด
กาวรถเด้อกัน
ยังเกียร์บ่
เกียร์
เอาใส่ลงไปอีก
นะ เพิ่มย่านมัน
โอ้ยมาอยู่มากินนำกันเลยพี่น้องมาอยู่มากินนำกันครับผม โอ้เพื่อนผมก็ว่าเป็นตาแซ่บโพดพุ่นละนี่ กะเพราก็ใส่ลงไปแล้วล่ะครับพี่น้องกะเพราใส่ลงไปแล้วเอา
ซ้ำตัวนี้เนี่ย บ่ได้ขัวใส่ไรผักเด้
มันเด็ดว่าหันนี่ใส่แต่กะเพราอย่างเดียวผักหอมบ่ได้ใส่
นั่นมันออมเนาะออมกับขัวเด้
นั่น ขัวแห้งบ่นี่หรือจังได
เออขัวแห้งบ่คือออมเด้อออมมันก็หลายผักเนาะออมสูตรผู้เฒ่าตะกี้เนาะ
โอ้นั่นอ้อม โอ้ยพี่น้อง หอมกะเพราห่วยๆเลยบัด เอาสีมันกันนะ มันสิได้แล้วบ่ จังได เพราะว่าเพิ่นสีเมียงเอารถเพิ่นเลย เพิ่นว่าแซ่บแล้วก็แม่นรถ เอาแล้วบ่เอ้ยเด็ดแล้วครับพี่น้องเด็ดแล้วเด็ดแล้วขาดเหลืออันไหนบ่หรือพอดีเป๊ะเลย
เอ๊ะ
เอาเป๊ะก็ยกลงเลยบัด เฮ้ยได้การแล้วได้การแล้วบัดนี้พี่น้อง เอา ใส่ ถ้วยบวงสวงสาม มาอยู่มากินน้ำกันมาอยู่มากินน้ำกันบัดนี้
มา
โอ้ย
แต่ลุงมาเด้อครับ
ได้การแล้วได้การแล้วได้การแล้ว
เดี๋ยวเด้อครับ
นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
บ่บานนี่
แกงคั่วหนูนานี่นี่นี่พี่น้อง เอา ทดสอบกันเลยเฮียทัดเป็นยังไง เด็ดบ่ เป็นจังไง
ผมยอม
แกงคั่วหนูนาหรือผัดหนูนาหรืออันใดล่ะจักแม่นเอื้อนว่าอันใดหูแต่ว่าแซ่บก็แม่นรส โอ้ยคัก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 
เอ้ยก็จะกินนะ ปามมาเด้อปาม
นี่ครับนี่ครับมาพี่น้องพี่น้องมาอยู่มากินน้ำกันครับผม มาอยู่มากินด้วยกัน นี่ แกงคั่วหนูนาหรืออีหยังนี่ละสูตรเด็ด รสเด็ดรสแซ่บ
จากหน้าค่าย
นี่ ฝีมือพี่สุรัตน์ มีแนวแก้ข้าวน้ำพร้อมพี่น้องมีแนวแก้ข้าวน้ำอยู่เอาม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 าอยู่มากินน้ำกันครับบัดนี้
ให้เพิ่นจับไปรถบ่มีเวลานั่น
เขาให้ได้ตัวละ5,000ผมมาขายซื้อได้ไก่ผม ไก่บกเข้าก็บกขาวผม ตีกันใหญ่ยกหนึ่งกับ12 นาทีเนาะ ห่วยนำเอา บรรยากาศจนว่าโอ้ยบักปืนกลมาบรรยากาศ บักปืนกลมาตัวนี้ว่าซั่นขึ้นเดือนละบาทขึ้นเดือนละ4ละ5บรรจุกระสุนมาทัน
คนสิ ตั้งหนักรถ
เสียเลย เลิกกินโยนเลย กลางเรื่องมามีแต่ผัวไอ้ที่ยาว
หอมใส่ผักชีลาวใส่ผักไทยสิ
โอ้แม่นครับแม่น
ผมรอมๆแลมๆที่อันเนี้ยผมก็บ่มักบ่ได้
ว่า ผมเอา
กินแบบ
น้ำเราอยู่หนึ่งรอบเลย มันคนกินดูนะมันก็ เอามาเลยเด้อกลางเลย สาขาเรามาให้เลย วันศุกร์
สังเวียนยังบ่ครับผมสิเฮ็ดวันอาทิตย์นี่
ยัง
วันผมสิวันอาทิตย์ผมสิใส่วันอาทิตย์
ฮะ
บ่หันไปไปจะไปพาไป
วันศุกร์ วันศุกร์วันหน้าค่ำเด้ ปลัดยิงแล้วเปิด
บ่
ไปวิทย์ทุบมาอยู่
บ่ผมสิเฮ็ดขัดไก่วันอาทิตย์แต่สิว่าไว้นี่
บ่ ว่านี่บ่
มาพี่นาง
ถ้าแกลองเบียร์เอาเบียร์มากินแล้ว
โอ้ยนี่แล้วมาหมดแล้วพุ่น
มามามา
มาพี่น้อง
หม
เบิดจักลังแล้ว
ดล้างกลัวแล้วเด้อ
เอ้ย
โอ้ท่านเจ้าเบิ่งท่าทางไปเอา
ไปไหนก่อน
ไปกินลาบป้าตอง
รถไป เมามาแต่คนแล้วก็ลวงมาเลย
นี่เนี่ย
ไปลงหนอง
ไปรับจ้างมื้อ
นี่ลงหนี
ใส
บ่ให้เงินเมียจักบาทมื้อหมดแอบแตก
ขึ้น เต้นตึงตึงตึงลง
เรียนอีกต่าง
มานี่บ่
อยู่ไส
หากก็
นี่ลง1,200
ไป
ห่วย
มีหา
เซ็นเบียร์มากินต่อเลยมันบ่
มีหาใต้สิบ
ลงบาทเนี่ย
ใส่ไปรถใส่มันเบิด
ได้ละแก้วมาพี่นางก่อน
เครื่องบินตกตุ่มมันเคยพ่อจักเสีย
เอาเลยเอาเลยบัด
นี่แก้วที่ก่อน
บ่แล้ว
อยากหมูมายากนี่จะกดติดตามให้เพิ่นนำเด้อหนุ่มอีสาน
เออ
ช่องเพิ่นเฮ็ดช่องหนุ่มอีสานนะกินมัน
ช่อง YouTube ครับ
เห็นเรื่อยอยู่
เอาเขียนเรื่อยอยู่บ่
ได้นะ
เออ
ช่อง YouTube นะครับ
เอาตัวหอยแน่ที่ก่อน
เออ เห็นเรื่อยอยู่บ่ได้กดจักเที่ย
เราอยู่ใส่
มีแต่
ฮะ
เราอยู่ใส่
เบิ่ง
ให้น้ำเนี้ยครับ
ที่บ้านโพ
โอ้
เออ
หนูมิแต่เราหามาไว้หมดนี่
แล้วหาหนูเก่งเนาะ
นะครับ
เตรียมนั่นฝีมือเอานั่น
ไปอยู่อุบลบัด
มือรัดเด้อเนี่ย
ฝีมือกันน่ะ
ไปอยู่อุบล
หนูครับหนู ยังเป็นเลือดไว้เงียงจังมันขัวหรือผัดหรือยังก็บ่จักดอกแต่ว่าฮู้ว่าแต่ว่าแซ่บซื่อ
เออซีมารอดเนาะ ซีมาโบด <laughs> จังแนวไหน
ไปอยู่อุบล
ๆฮู้แต่ว่าแซ่บซื่อ
เมื่อบักลัดเพื่อนบักบอลเอาอันให้
คนใดคือเป็นตาบ่ดีมีจัง
เพราะว่ามันแซ่บแท้ว่ะ
ตอนบวชแผ่เมตตามาถึงว่าขาสัตว์ด้วยกัน
เนาะต่างกันเลย
เอ้ย เจ้าข้าไกลเลย เพื่อน
ห่างเหี้ยวบ่ได้
บาดนี้ก็กลับมาวันต่อติ
บ่ได้ขา
กันแข็งไว้เพื่อนเนี่ยกันที่ก่อน
บ่ได้ขาหนูแต่ละมื้ออยู่ไว้เออ
เอาน้ำแข็งใส่น้ำแข็งเนี่ย เอา
แม่ฝากคนไปติดตามน้ำใช่ไหม
สมมาแก้วไหม
เห็น
พี่นางเนี่ยสม
ฝากคนไปติดตามน้ำช่องหนุ่มอีสานหากินมัน
แก้วไหมพี่นางเนี่ย
อีสานเด้หากินหมานพร้อมเด้ครับ
หนุ่ม ครับหนุ่มอีสานหากินมัน ก็ที่
ไฟพัดมันได้ใส่ซะ
ด้วย
หน้าตาล้อๆดอก
ห้วย
ไป
อยู่ในนั่น
แต่เต้าบ่เด้
น้ำกันแต่เต้าตัว
ก็ได้
บ่
ไปแหเด้
เดี๋ยวสิว่าเอ้าคือบ่คือจังตัวจริงเนาะสิว่า
มานำกัน
แต่ว่าข่อยเตี้ย
ได้ติดตามให้รวดเดียวนี่
บ่เจ้าก็บ่บอกว่าหนึ่งที่มา
สิเป็น
เตี้ยอ้วน
มาแต่ที่
เป็น
อ้วนเตี้ย
แรกเนาะ
คนละคนหมุนละกับเห็นตัวจริงแล้วอยู่ในรูป
หนึ่งแต่ว่าตำแก้วแบบไทยๆว่ากัน
เอามีอีกเดี๋ยวสิจัดให้มีอยู่หนูก็ได้
แบบกันนี่แหละ
หนึ่งแต่ว่ามาตำแก้วแบบ
เออกับแบบหนึ่งเขาหนึ่งเขาหนึ่งไก่
ไก่นี่แหละที่เอาเฮ็ดได้อยู่กันแบบ
ก็บ่ฮู้เนี่ย
หนึ่งไก่
เครื่องหนึ่งไก่รถดิ
เห็นบ่ครับโอ้นี่แหละครับนี่นั่นเห็นบ่ว่าแล้ว
บ้าน
เห็นว่า
เจ้าไรเจ้าละ
แล้ววันที่คนละคนเลย
ดีแล้ว
ไป
คนละ
ดีแล้ว
ไปเมียมันซื้อ
คนเลยครับตัวจริงตัวเต็มตามไป
น้องเท่า
ลูกผู้ใดกว่า
แล้วไป
เอาพี่นางเอา
ไป
ลูกผู้ใดกว่าอยู่มันซื้อ
พี่นาง
ของไอ้รัดของไอ้ใดก็ไปทายน้ำอยู่เด้
บ่มันเนียนเด้อแก้วลงตรงเด้อ
หาไป
ได้ลูกแล้ว
ก็สมมาพาควรแล้วล่ะครับบ้านนี้พี่น้องสมมาพาควรแล้วครับเก็บจอ ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องแล้วครับบ้านนี้โอ้แซ่บสุดยอดครับขนาดเลยครับผม สุดยอดอีหลีครับสุดยอดอีหลีแซ่บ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 
โอกาสหน้าจังว่ากันไหมเนาะ
โอกาสหน้าจังว่ากันไหมครับบ้านนี้พี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวครับมาขอบคุณและสวัสดีครับผม